สบายดีจ้า สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ จะมารีวิวครัวให้ดูจ้า เสร็จแล้วงามบ่พี่น้อง ครัวเล็กๆ เตาะน่ารัก ลายสวยบ่ อันนี้คือครัวที่สร้างเสร็จนะคะ ราคา จริงๆ ราคาเฉพาะอันนี้นะมัน 42,000 รวมทั้งมุงหลังคา ห้องนงห้องน้ำ กับมุงแท็งก์น้ำนะ 8,000 เป็น 50,000 สองอย่างนี่ 50,000 บาท ของเขาเจ้าเบิดพี่น้อง เป็นของเพิ่นเบิด อันนี้คือใกล้เสร็จแล้ว แต่ยังบ่แล้ว ยังยาแนวกับปูอยู่ข้างใน ข้างในเพิ่นบ่ทันได้ปูกระเบื้องให้ ลายสวยปะคะ เหลือยาแนว อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เหลือยาแนวแล้วก็ มันก็บ่แคบเด้พี่น้อง กว้างอยู่เด้เนาะ พอดีเป็นตาแพงอะนะ 2 เมตรครึ่ง ออกมานี่ก็เป็นครัว กำลังน่ารัก เคาน์เตอร์ก็ได้ เหลือยาแนวนะคะ เคาน์เตอร์เล็กๆ น่ารัก ข้างในกว้างไหมเอ่ย ข้อยบ่ทันได้ปูกระเบื้องให้ซับ มันหักกะสาม กว้างอยู่เด้ ส่ำสิใส่ของอะ กว้างกว่าเคาน์เตอร์เทิง วางหม้อวางหยัง นี่ส่ำสิวาง เตาปิ้ง ไมโครเวฟ ได้เบิด หม้อหุงข้าว ไมโครเวฟ เตาปิ้ง เตาแก๊ส ซิงค์ล้างจาน ก็ถือว่ากว้าง ถือว่าโอเคเนาะ กำลังเป็นตาฮัก พอดีครับ นี่ครับ มีครัวแล้วก็สะดวกสบาย กลายเป็นบ้านหลังใหญ่ขึ้นมาทันที ตั้งโต๊ะกินข้าวเอาลงมาตั้งหลุมไปแล้ว ตรงนั้นก็สิตั้งตู้เย็นข้างๆ ท่อนะ ก็สั่ง คันว่าสิเฮ็ดไอ้เคาน์เตอร์กว้างอีกมันก็สิแคบ แต่เคาน์เตอร์นี่น้อยบ่ แค่นี้ละค่ะ พอแล้ว ได้ที่นั่งเล่น ได้ครัวแล้วก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ บัดนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะ หาแต่เงินใส่บัดนี้ เบิดหลายเลยนำเฮือน <laughs> สมอยากได้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ทุ่มใส่จ้ะ บ่มีก็ขอขอดใส่ค่ะ อันใดพอติดก็ติด ได้พอยืมก็ยืม เพราะว่าอยากแล้ว ให้มันเสร็จสมบูรณ์ มันสะดวกสบาย เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดกินข้างในมันก็ยังอยากเหม็นอับ เสร็จแล้ว มื้ออื่นเพิ่นก็สิยาแนว ยาแนวแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จ ก็สิได้ย้ายโต๊ะกินข้าวลงมา ย้ายตู้เย็นลงมา ย้ายถ้วย ย้ายจาน ย้ายหม้อ ย้ายแหกลงมาเฮ็ดกินอยู่นี่นะคะ บัดนี้ค่ะ ก็สิง่ายต่อการทำมาทำกิน ก็สิโล่งสิ ลมแรงมาก ลมแฮงซุมื้อ กำลังเฮ็ดอันนี้จ้ะ มื้ออื่นก็คือสิแม่นมุงหลังคาตัวนี้ เคลียร์ความสะอาดนะคะ จะยกนั่นยกนี่ออกในบัดนี้ คันทองกับน้อง บางเช้าได้บอกพี่สาวปลานิลมาปล่อยลงอีกประมาณห้าหกโต รอดูปีหน้าปลานิลจะใหญ่เลย ให้เพิ่นไปเอาอันนั้นมากะ เอาปูนมาก็บ่เห็นมันวะ สงสัยลืม ไปเอาใหม่ มานั่งอยู่นี่เย็นเย็นพี่น้อง อากาศก็หนาว มานั่งตากลมนี่นะคะ เดี๋ยวบ้านก็จะเสร็จแล้ว จะได้ไปไหนได้สักที คันมื้ออื่นเพิ่นมุงหลังคานี่นะ ก็ยาแนวก็แล้วแล้วล่ะ พี่น้องจ้า สิฝากบรรยากาศส่ำนี้นะคะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มหนาว สะบัดหนาวแท้ กลางเว็นน่ะลมแรง กลางคืนบ่มีลม แต่อากาศหนาว บ่ได้เปิดพัดลมมา เปิดพัดลมเปิดแอร์มา 4 มื้อแล้ว สบายค่ะ ประหยัดค่าไฟจ้ะ อากาศเย็น กลางเว็นก็เย็น พอดีงาม ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้องค่ะ สบายดีกันทุกคนนะคะ บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ รีวิวบ้าน เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็ต้องรีวิว สบาย หนาวแล้วก็ผิวแห้งเนาะ แต่ยังสิเอาอยู่ วัสลีนถูกบ่เอาอยู่ สบายดีเด้อจ้ะพี่น้อง